อาหารเกาหลีสไตล์จีน ร้านน้องใหม่ย่านโคเรียนทาวน์ อันยองค่ะทุกคน วันนี้ฟิล์มจะพามากินร้านเปิดใหม่ในโคเรียนทาวน์ชื่อร้านยอนจอง เป็นร้านลับที่คนไทยไม่ค่อยรู้จัก ปักหมุดมาตามกันเลยค่ะ นี่เลยภายในร้านเขาจะตกแต่งสไตล์ homey ด้วยนะ เหมือนทานข้าวที่บ้านเลยค่ะ อาหารเกาหลีที่นี่เขามีหลายเมนูมาก แล้วก็น่าลองทุกเมนูเลย ทั้งแบบเผ็ดและไม่เผ็ดสำหรับเราราคาถือว่าสมเหตุสมผลมาก การันตีความอร่อยจากรางวัลที่เชฟได้เต็มร้านเลย วันนี้สั่งมาหลายอย่างเลยค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูไฮไลท์ของร้านเลยนะคะ มังโกครีมเซอู คิดค้นมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะเลย เป็นกุ้งทอดกรอบที่มาพร้อมกับมะม่วงราดด้วยครีมเซอู ฟิล์ม love เมนูนี้มากค่ะ เมนูนี้คือทีเด็ดเลยแฮมุนนูลุงจีทาง เสิร์ฟมาบนกระทะร้อนๆ รสชาติคือดีไม่จัดจ้านมาก คล้ายๆกับราดหน้าของไทยเลยค่ะ ทานคู่กับข้าวตังอร่อยมาก มาต่อกันที่จานนี้ค่ะ แฮมุนทนพันจาจัง เมนูนี้พลาดไม่ได้เลย และฟิล์มอยากให้ลองซัมซอนจำปง เมนูเส้นกับซุปรสเผ็ดที่เพิ่มอาหารทะเลลงไปในจำปง เพื่อรสชาติที่ล้ำลึกยิ่งขึ้น เส้นเขานุ่มอร่อยจริง ส่วนจานนี้คืออันชิมทางซูยุก หมูทอดทานกับซุปหวานๆหมูข้างในเขานุ่มมากทุกคน มาต่อกันที่เซอูพกกึมบับ หรือข้าวผัดกุ้งที่กินคู่กับซอสจาจางมยอน ลงตัวสุดๆ ในส่วนของจานนี้คือชาซอนทังซูยุก เป็นเมนูหมูทอดกับกรอบราดด้วยซอสแดงเปรี้ยวหวาน กรอบนอกนุ่มใน และอีกหนึ่งเมนูที่ห้ามพลาดกับเมนูโยนิจาจังมยอน เป็นจาจังที่ปรุงด้วยผักและเนื้อบดละเอียด ร้านดีๆ อาหารเกาหลีเลิศๆแบบนี้ฟิล์มอยากให้ทุกคนได้มาลอง เพราะเขายังมีอีกหลายเมนู และโดยเฉพาะสายเกาหลียิ่งไม่ควรพลาดเลยนะ ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน ร้านเขาตั้งอยู่ที่โคเรียนทาวน์เลยนะ